ย เสียหมาหมดแม่นี่ไว้ตกใจ ตกใจ
กระจี
เบาๆเบา ทำอะไร เฮ้ยกัดไม่ได้
กัดเลยอ่ะ
งำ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 ยังเปียกอยู่
มันงับไหมอ่ะ
อ๋อ จบข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เลี้ยงน้องหน่อยไม่ได้นะแม่เขาฝากมึง
เอาไม่ดมเลย
มันนี่มันเอ๋อ
ดิกไม่เล่นนะดิก
ไม่เอาเลยเลย
เกาเนี่ย
ขายังไม่มีแรงเดิน
<laughs>
มากินนมใหม่นะ นั่งกินนม อุ้ย
เยอะลูกเยอะ
มีลูกเยอะเว้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่เอา <laughs> พอแล้ว
หยุด ไม่เอาเหรอไม่เลี้ยงน้องเหรอ
เฮ้ยมองมอง
เก็บไม่ได้
ทำอะไรอ่ะคาบเหรอ่ะ
ทำอะไร
มันทำอะไรอ่ะบอก
ทำอะไร ระดม พอแล้วนะ
กัดเลย
กัดเลย
กัดไม่ได้เดี๋ยวมันเคี่ยวไม่ได้
อ๋อได้เห็นใกล้ๆก็ครั้งนี้แหละ
โอ้ยขี้ยังติดเลยอ๋อ
ไม่ใช่สะดือมันเนี่ย
จะดื้อมัน
สะดือ
สายลกเดีย
พอแล้วไปหา
อ้างจุกตูดเลย